สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ ทุกคน วันนี้เปลี่ยนจากกาแฟเป็นสปอนเซอร์นะครับ พอดีตอนเช้าน้ำหนักขึ้นเยอะ ตอนเช้าก็ ถ้ามีวันไหนว่างก็จะตื่นขึ้นมาออกกำลังกายนะครับถ้าไม่ได้เยอะวิ่งสัก แค่เริ่มเดี๋ยวนี้ได้มา 3 โลก็หอบแล้วนะครับ กลัวแดดมันจะออกเนาะก็เลยมาตามสภาพเลยมาจัด EP ก่อน ดีใจนะครับมี FC ทั้งใหม่และทั้งเก่าเนาะ มีสมาชิกนิดหน่อยเนาะประมาณ 1,000 กว่าคนช่องนี้แต่ว่าคุณภาพทุกคนนะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ จะพัฒนา ต่อไปเนาะกล้องก็ยังเอียงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวปรับหน่อยโอเค พอได้ สักครู่นะครับ วันนี้ก็มีดาบมารีวิวเนาะ4 เล่มนะครับแล้วก็ แบ่งปันทุกเล่มนะครับ ราคาแบ่งปันนะหลักพันหมดนะครับใคร ไม่รู้ได้เมื่อกี้ได้ยินไหมลืมเสียบไมค์ <laughs> ก็ราคาแบ่งปันเนาะทุกเล่ม หลักพันหมดนะครับชุดนี้ ก็ ก่อนอื่นเนาะเรื่องของ เหนื่อย <coughs> เรื่องของงานดาบประจำปีเนาะชุมนุมศาสตราอุตสาคเน รศ244นะครับ224มั้ง <laughs> เบอร์ละ เนาะก็เอาไปว่าพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ งานชุมนุมศาสตราเนาะประจำปีนี้นะครับ จัดขึ้นที่ ไหนเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะครับช่วงนี้อยู่ที่ ขั้นตอนการประสานงานเนาะก็มีหลายๆท่านสอบถามเข้ามานะครับ ก็ยังมีเวลาเพราะเราจัดกันเดือนตุลาคมเนาะก็ประมาณวันที่12ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ ช่วงนี้ก็มี เพื่อนๆนักสะสมเนาะมีพ่อค้าเริ่มบอกผมเตรียมตุนอาวุธไว้แล้วพี่ ตุนของไว้ละเอาไปขายในงานนี้มันสนุกนั่นขอซื้อไม่ขายด้วยบอกจะไปขายในงาน <laughs> แล้วยังไงก็รอชมกันนะครับ ก็น่าจะมีทั้งร้านค้ามีทั้ง สาธิตมีทั้งอะไรมีทั้งการให้ความรู้นะครับมีทั้งของโชว์ ก็ถือเป็นงานใหญ่ประจำปีเนาะเมื่อปีที่แล้วก็คนเข้ามาเกือบ500คนก็ชื่นใจอยู่นะครับปีนี้ก็ทางคณะกรรมการก็พยายามจะ จัดให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็เนาะผมเนี่ยอันนี้มีป้ายเนาะ Facebook ก็ณัฐวุฒิบัวสะอาดเนาะเอสุโขทัย เพจก็เพจเพื่อนรักดาบนะครับ Facebook ส่วนตัวไม่ค่อยได้ลงดาบนะครับพอดีลูกค้าทางธุรกิจมันเยอะแล้วก็ ไม่จริงๆไม่ได้อะไรหรอกจะ แบ่งเป็นพื้นที่ส่วนตัวกับเพจเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้ลงหน้าจริงเอาจริงๆนะ ลงหน้าเฟซบ่อยแล้วเมียเห็นซื้อดาบเป็นปัญหา <laughs> ว่าจริงเรื่องอันนี้เรื่องจริงเนาะเดี๋ยวซื้ออีกแก้วซื้ออีกแก้วนี่ไม่ได้เลยเนาะไปลงเฟซหน้าส่วนตัวเยอะ พูดอะไรไปไม่รู้3 นาทีแล้วนะครับใคร ที่มี ดาบโบราณศาสตราวุธโบราณก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้เป็นดาบยุคไหนครับจะซื้อขายแลกเปลี่ยนก็คุยกันได้นะครับ ก็ผมยินดีรับซื้อเนาะไอที่ปัดหน้าบ่อยเหงื่อเข้าตานะครับแมงวันก็ตอมมีเหงื่อ ยินดีรับซื้อแลกเปลี่ยนเนาะก็มีเบอร์โทรให้ได้นะครับ 0894998487 นะครับ หยิบมา ดูอุปกรณ์ไม่ครบสักทีตลับเมตรอยู่ไหนเนี่ย ทีนี้ก็มีดาบเข้ามาอยู่เนาะ4 เล่ม หยิบมาเล่มแรกก่อนเลย เล่มแรก นี่ โอ้อันนี้หวายด้าม หวายด้ามครบมาเกือบครบเลยเนาะมีท้ายเป็นทองเหลืองนะท้ายทองเหลืองอย่างเงี้ยเขา หลุดไปนะถ้าตรงนี้เป็นทองเหลืองท้ายก็เป็นทองเหลืองนะครับเนี่ยมันหลุดไปนิดนึง ก็จะซ่อมมันจะเก็บอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จะซ่อมก็ทำทองเหลืองได้แต่หวายครบเลยนะครับหวายสวย ครึ่งเม็ดข้าวสารเลย ฝักงานรัดทองเหลืองนะครับอันนี้เป็นดาบ สภาพเดิมๆเนาะคำว่าสภาพเดิมนี่ไม่ได้หมายความว่าเดิมตั้งแต่แรกสร้างเนาะเดิม จากที่เขาเก็บสะสมมาหรือว่าเขารักษาไว้เนาะอายุมันเป็น100 ปีแล้วมันก็ตามธรรมชาตินะครับมีชำรุดมีอะไรบ้างแต่เขาก็เก็บรักษามาดูสังเกตแค่เชือกอันนี้เป็น100 ปีนะเชือกก็ละลายหายหมดไปแล้วเนี่ย เชือกก็เป็นผุยผงแล้วแต่เขาพยายามรักษาไว้นะครับ มาดูโห ใบยังสวยเลยใบโหนกนี่ เหล็กดีมากนะเนี่ยเหล็กไม่มีสนิมดูเนื้อเหล็กแบบยังไม่ต้องขัดเลยนะให้ดูเนื้อเหล็กนี้ ถ้าคุณเดินเนื้อเหล็กออกเนี่ยจะเห็นเลยว่าเหล็กมันดีมาก ปลายโหนกเป็นดาบ เล่มนี้ จะไม่ผิดได้ที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวนึกก่อนอาจจะได้ที่น่านนะครับ นี่ สันเปียงเนาะ เหล็กดีมาก เหนื่อย เดี๋ยวรักแฟนแฟนรัก FC ขนาดไหนยังทำให้กลัวแดดมันออก30 มิลนะครับ มา21 นิ้วครึ่งเลยนะยาวนะ ยาวอยู่นะครับเนี่ย พายทรงนิยมอีกทรงหนึ่งเหล็กดีมากเล่มนี้นะครับ21 นิ้วครึ่งเนาะเล่มที่1สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ ใบดาบสวยเลยนะเนี่ยให้ดู เนาะนี่ปลายโหนกกันนิดนะครับ21 นิ้วครึ่ง ไปเดินหาซื้อตามบ้านก็ไม่มีนะผมบอกเลยนะครับพวกนี้นานๆมีมาทีเนี่ยใบสวยนะใครชอบปลายแหลมเลย โอ้โห ใช้งานได้อยู่นะเอาไว้บูชาใช้งานได้นะครับก็คนที่เริ่มสะสมดาบ ทักทายเข้ามานะว่าเอ๊ะพี่ผมจะเล่นยังไงดีเริ่มจากนี่ดาบหลักพันก่อนนะครับดาบก็คือดาบเนาะสำคัญที่ใบดาบ มันจะอยู่ในฝักไม้ฝักเงินฝักทองอะไรมันก็คือดาบเนาะเพราะฉะนั้นดูใบดาบให้เป็นก่อนนะครับถ้าดูใบดาบดูเนื้อเหล็กให้เป็นแล้วเนี่ยมันก็จะเล่นได้เนาะ ก็จะรู้ว่าไหนเก่าไหนทำเก่าเนาะต้องเอาไปศึกษานะครับ เริ่มคนเริ่มใหม่อย่างที่ผมบอกนะเริ่มที่หลักพันก่อนเนี่ยพวกดาบพวกเนี้ย ดาบหวายดาบ แบบนี้ที่เขาเรียกเราเรียกกันว่าดาบ ชาวบ้านเนี่ย ก็คือที่เขาเรียกดาบชาวบ้านเพราะมันไปอยู่ตามบ้านชาวบ้านเยอะนะครับแต่ที่มันเป็นดาบทหารก็มีเนาะแต่แค่เขาเรียกกันติดปากแค่นั้นเอง เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ พอเราอยากจะขยับไปเล่นดาบหลุบเงินดาบ ดุลเงินราคาเป็นหมื่นเป็นแสนอย่างนั้นนะครับ ก็เริ่มจากหลักพันก่อนแล้ว พอจะอะไรอะ พอจะขยับขยายก็ขายได้นะครับขายแลกเปลี่ยนออกมากำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับ เล่มที่1เนาะ21 นิ้วครึ่ง เล่มที่2โอ้ย เล่มนี้รักงานใครคนชอบงานรัก ด้ามงานพัน งานสมุกรักเนี่ยครับเขา ทำด้ามหวายอันนี้หวายทั้งด้ามนะหวายเนี่ย หวายแล้วก็จะเห็นหวายอยู่เห็นไหม หวายแล้วลงรักแก้งเนาะแล้วก็ลงสมุกรักก็คือลงรักแก้งหลายรอบเนาะแล้วขูดให้มันเรียบเนาะ ด้ามก็ลงรัก ไว้ทั้งเล่มเนี่ยครับโหใครชอบงานรักเนี่ยเล่มนี้เก่ามากนะครับ เล่มนี้ สวยมากเนี่ยครับ <coughs> ดำทั้งเล่มเลยนะครับ คนนิยมนะแบบนี้มันจะ ทำยากกว่างานหวายนะ คือปกติถ้าด้ามอย่างนี้นะเป็นหวายถักหวายเสร็จแต่รักอย่างเงี้ยต้องลงประมาณขั้นต่ำประมาณ5รอบนะ5รอบนี่ก็เป็นเดือนแล้วรอบนึงประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ ลงรอบนึงแล้วขัดขัดขัดร้อยแห้งแล้วก็ลงใหม่นะครับ ใบดาบต้องสวยแน่เลยเล่มนี้ ถ้าเขาทำรักขนาดนี้นะ โอ้ สวยจริงนะปลายโหนกอีกแล้วนะครับ นี่เหล็ก สนิมนิยมเลยนะสนิมผิวแบบนี้ผมยังไม่ได้ขัดนะเผื่อใครชอบเก็บแบบนี้มันยังเก็บได้สักปี2ปียังไม่กินเนื้อนะครับ แต่ถ้าไม่มีใครชอบก็เดี๋ยวผมจะขัดแล้วก็จะลงขายเนาะ แต่ใครที่อยู่ดู EP อยู่ก็ทักมาได้นะครับราคาหลักพันแบ่งปันหมดนะครับเนี่ย ปลายสวยมากเล่มนี้ปลายโหนกเหมือนกันนะครับ โอ้สันโคตรหนาเลย สันหนาตึบเลยนี่มีดีที่สันด้วยเล่มนี้ นี่เล่มที่ผมโชว์ในกลุ่มนั่นแหละสันหนามากนะครับเล่มที่2สันเท่าไรเนี่ยสันจั่ว ประมาณ11มิล12มิลเลยโคนนี่ได้12มิลเลยนะครับ สัน12มิลเลย ไป21นิ้วครึ่งเท่ากันนะครับเนี่ย นี่เล่มนี้ได้ที่แพร่นะ อันนี้ได้ที่จังหวัดแพร่เนาะแถว ตัวพระธาตุเลยนะครับ อันนี้ก็หลักพันเหมือนกันนะ นี่ใครชอบก็ทักเข้ามานะครับ หลักพันหมดแหละ ไม่ใช่พันบาทนะ หลายใบเทาหน่อยนะครับ คือดาบโบราณก็คุยได้เขาเล่นกัน ถ้าดาบมาตรฐานทั่วไปที่มันไม่ใช่ดาบพิเศษแบบยาวมากๆเขาก็เล่นกันประมาณ 5,000 ถึง 8-9,000 ก็มีนะครับแล้วแต่ความสวยหรือหมื่นกว่าหมื่นต้นๆก็มีนะครับบางคนถามบอกราคาดาบเท่าไหร่มันบอกไม่ได้เป็นมาตรฐานแต่ว่าราคามาตรฐานแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันเนาะเพราะแล้วแต่ต้นทุนบางทีเราซื้อมาเท่าไหร่ แล้วก็ดาบเล่มนั้นมันสวยไหมหายากไหมอะไรเงี้ยครับถ้าดาบพื้นๆทั่วไปก็ 5-6,000 ก็ใบ 17-18 นิ้วนะครับก็ขายกันเท่านี้ทั่วไปนะครับ ส่วนคนที่บอกหลักพัน 1,000 2,000 3,000 นั่นมันเป็นดาบใหม่นะครับดาบ ที่เขาทำออกมาเป็น สินค้าทำออกมาแก้บนหรือบางวงการเรียกดาบลิเกก็จะไปนั่นกันนั้นแล้วก็ทำมาแก้บนบางทีขายที่ทุ่งเกวียน 200-300 อะไรเงี้ย หรือดาบปีพ.ศ. 2500 ที่เขายังไม่นิยมเท่าไหร่ก็เล่มละ 2,000 3,000 นะครับ แต่ดาบเก่าเนี่ยอายุ ก่อนปีพ.ศ. 2500 เนี่ยอายุ 70-80 ปีขึ้นไป100 ปีขึ้นไปเนี่ย ขั้นต่ำไม่มีหรอก ถ้ามันสมบูรณ์นะ ต่ำกว่า 5,000 นี่หายาก ไป2เล่มแล้วนะจะขาดใจละ เล่มที่3โอ้เล่มนี้เด็ด งานสวยมาก ดาบไม่ธรรมดาเนี่ยดูงานเล่มใหญ่ด้วย เชือกครบเลย <coughs> เชือกครบเลย ตะหวาถ้วยนะครับ ตรงนี้หายไปนี่น่าให้สันนิษฐานว่าเป็นเงินนะผมเดาว่าเป็นเงินเนาะหวายก็เหลือประมาณนี้หวายด้ามหายไปหน่อยแต่ว่ามัน ยังถือว่าเป็นดาบที่ฟอร์มสวยมากนะ ถ้าอย่างเงี้ยเราไปทำบูรณะง่ายเลยนะถ้าคนอยากจะสะสมนะ ใส่เงินตรงคอ ด้ามท้ายเนี่ย ใส่เป็นเงินนะใส่เป็นเงินเป็นข้อๆลงตัวเลย นะครับ ยาวนะเล่มนี้ยาว ใหญ่ยาวเลยยาว34 นิ้วเลยนะครับใบน่าจะยาว โอ้ ลองอูนี่คือ เนื้อเหล็กสวยมาก เป็น หน้าตั๊กแตนนั่นเนี่ยหรือไว้จ้อยเนี่ยครับเนี่ย ดูสนิม ดูสีเหล็กเนาะอันนี้เหมือนกับ ถ้าให้คุยให้สันนิษฐานก็น่าจะเป็นเหล็กเมืองรองนะเล่มนี้ครับเนี่ย เหล็กมันออกเขียวขนาดนี้เลย เนาะเนี่ย นี่ อ๋อ ตาเต่านะเป็นเต่า โบราณเต่ายุคแรกๆนะ เต่ายุคที่ไม่ใช่สินค้านะเต่ายุคที่น่าจะเป็นดาบทหารอะไรประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย เหล็กขนาดนี้นี่เป็นดาบทหารนะไม่น่าใช่ดาบชาวบ้านหรอกแล้วใบมันยาว23 นิ้วเลย สัน12 มิลนี่บอกแล้วไม่ใช่ดาบธรรมดาเล่มนี้นะครับเนี่ย นี่ใครตาถึงนี่รีบทักเลยนะเนี่ยเอาไปทำต่อนิดเดียวแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงนะครับเนี่ย ราคาไม่ถึงหมื่นผมบอกหมดแล้ว คือบอกจากต้นทุนนะยังไม่หยิบขึ้นมาถ้าหยิบขึ้นมานี่ขายเป็นหมื่นนะเล่มนี้ <laughs> หยิบขึ้นมาดูแบบดูจากรูปแล้วซื้อมากองไว้ เนาะ นี่ โอ้ยดูเหล็กดูเนื้อเหล็กก่อนหาไม่ได้ง่ายๆนะสีเนื้อเหล็กแบบนี้นี่บอกเลย หน้าตะกแตนด้วย23 นิ้ว23 นิ้วก็หาไม่ง่ายแล้วครับเนี่ย ขายไม่ได้เล่มนี้แต่ ส่งทำเงินเก็บเนาะ เขาส่งทำเงินเก็บแล้วก็จะขายยากแล้วเพราะว่าต้นทุนมันก็จะแพงแล้วพอเวลาขายคนก็จะไม่สู้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เก็บไปในตัว <laughs> งามนะเล่มนี้นี่ รีบทักเข้ามา23 นิ้ว โอ้ย14 นาทีแล้ว เล่มสุดท้าย โอ้เล่มนี้ก็ฟอร์มดี เขี้ยวเงินเนาะ2 จุด 3 จุดเนาะ4 จุดโอ้เขี้ยวเงิน4 จุดในเล่มนี้ดันบอกไปแล้วว่าหลักพัน <laughs> ไม่ได้ดูของเลยเนี่ยปกติเงิน4จุดนี่ขายกันก็ตั้งหมื่นกว่านะอันนี้บอกไปแล้วหลักพัน <laughs> ผิดคำพูดไม่ได้นะ ด้ามใหญ่ๆอย่างนี้น่าจะเป็นดาบ ลื้อนะโอ้สวยนะเล่มนี้เนี่ยทำไว้สวยนะนี่ หวายครบทุกเส้นเลย ผมว่าเป็นดาบ ต้องมีอะไรพิเศษ ฝากก็ลงรักเกี้ยงเนาะ เงิน4จุด ดูใบ ลื้อจริงๆด้วย โอ้ เหล็กอย่างดีเลย หรือเมืองยองนี่ สูงหายากเลยนะ หัวเยี่ยนหรือหัวปลาไหลเลยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่เป็นโดยธรรมชาตินะไหลโดยธรรมชาติเลย โอ้ ใบเท่าไรเนี่ยเหล็กลื้อนะลื้อเมืองยองเลยก็ขาวจั๊วเลยเหล็ก21 นิ้วครึ่งยาวด้วย เนี่ยถ้าขัดมานี่ น่าจะเหล็กตีทาบตีทบตีทบเลยนะแต่ว่ามันตีทาบทุกเล่มมันที่เห็นนะครับ ดาบเลื้อยอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นแบบ เหล็กขาวๆอย่างเงี้ยครับ แต่ดาบเลื้อยเป็นดาบยังดูรอยชุบเห็นไหมโอ้สุดยอดแต่เล่มนี้ มีรอยประทะจุดหนึ่งนะครับเนี่ยเล็กๆตรงนี้แต่ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจนะรอยบิ่นรอยอะไรบ้างเงี้ยมันดาบเก่ามันใช้มามันก็มีบ้างเนาะคุณจะเอาแบบ คนที่นิยมแบบสมบูรณ์ 100% เงี้ยสั่งดาบใหม่นะครับผมบอกเลย จะเอาแบบสมบูรณ์ 100% ไม่มีตำหนิเลยสั่งดาบใหม่นะครับ ก็เราก็พูดกันตรงๆเนาะ สวยนะเล่มนี้น่าเก็บ เดี๋ยวตัดบอกไปแล้วว่าขายก็ขายนะครับไม่ขายก็เก็บ สันหนาตึบเลยสัน13 มิล สันนูนนั่นนี่สันดูสัน สัน13 มิลเลย ทรงสวยนะทรงถือว่าหายากมากนะทรงนี้ครับเนี่ย21 นิ้วครึ่ง ผมว่าไม่น่า เดี๋ยวก็ไปนะหมายถึงว่าเดี๋ยวก็มีคนมานั่น <laughs> จริงๆอยากเก็บนะเล่มนี้แต่บอกไปแล้วว่าขายเนาะ2 เล่มครับ จริงก็อยากเก็บทุกเล่มแหละแต่ก็แบ่งปันไปนะครับ สวยมากครับเนี่ยทรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะก็ ใคร ชอบเล่มไหนก็ทักเข้ามานะ เล่มไหนเล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4จำไม่ได้แล้ว <laughs> เหนื่อย เดี๋ยวนะเล่มไหนเล่ม1เนี่ย เดี๋ยวค่อยยืนยันแล้วกันเนาะแต่รู้ว่าอันนี้เล่ม3เล่ม4เล่ม1เล่มนี้ไหมเล่ม1น่าจะเป็นเล่มนี้เนาะ1 2 3 4เนาะ เดี๋ยวค่อยเช็คตอนซื้อขายค่อยเช็คตอนรูปอีกทีนึง ก็ฝากไลค์ฝากแชร์มีอะไรก็กดไว้ครับจะได้ทำให้ดูบ่อยๆนะครับแล้วก็เพื่อนบางคนก็อยากให้ ทำแทบทุกวันเลยมันไม่มีดาบมาทำทุกวันนะครับปกติผมจะทำอาทิตย์ละครั้งนะครับแต่ถ้าช่วงไหนพอมีเวลาหรือของมันเข้ามาเนี่ยก็จะทำเพิ่มให้แล้วกัน ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ089นะครับ4998487 เอโขทัยนะครับทักทายพูดคุยเข้ามาสวัสดีครับผม